คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นความชอบส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องคนเหนือดวง Channel นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันที่ 25 เดือน 3 นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ แนวทางดีๆ จากคนเหนือดวง Channel นะครับ แนวทางที่คนเหนือดวง Channel ให้นะครับ จะเป็นแนวทางฮานอยตัวปกติแล้วก็ตัว VIP นะครับ ซึ่งคนเหนือดวง Channel เนี่ยจะใช้เลขชุดชุดเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ ตัวปกติและตัว VIP นะครับของวันที่ 25 นะครับ วันนี้นะครับ ผมให้วิ่งลูด 1 แล้วก็ 3 ครับ 2 ตัวนะครับ 1 และ 3 นะครับ 2 ตัวนะครับ มาดูตัวเน้นกันบ้างครับ ว่าตัวเน้นเนี่ยผมให้เน้นตัวไหน ผมให้ 1 1 1 4 1 5 แล้วก็ 16 ครับ 1 1 1 4 1 5 1 6 นะครับ และอีกตัวหนึ่งครับผมให้ 3 1 3 2 3 7 แล้วก็ 38 นะครับ ชุดที่ 2 นะครับ 2 ชุดนี้นะครับเป็นแนวทางนะครับ ให้ไปกับบนล่างนะครับ ที่สำคัญนะครับ ให้วิ่งวิ่งด้วยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ สำหรับวันที่ 25 วันนี้นะครับ จะมีแนวทางเลขลาวด้วยนะครับ วันนี้คนเหนือดวง Channel ก็ให้แนวทางเลขลาวไว้ด้วยนะครับ ให้วิ่งลูด 2 และ 5 2 และ 5 นะครับ 2 ตัวนะครับ เป็นแนวทางสำหรับเลขลาววันนี้นะครับ ตัวเน้นบ้างครับ ตัวเน้นให้ตัวไหนนะครับสำหรับเลขลาวให้ 20 24 25 แล้วก็ 29 นะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดที่ 2 ครับ ให้ตัวไหนมาดูให้ 50 54 55 แล้วก็ 58 นะครับ 2 ชุดนี้นะครับ ให้ซื้อทั้งในระบบและนอกระบบนะครับ ไปกับบนล่างแล้วก็ที่สำคัญก็คือวิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด ก่อนจากกันไปนะครับ เช่นเคยครับ คนเหนือดวง Channel นะครับ ก็ ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องคนเหนือดวง Channel นะครับ โชคดีในการเสี่ยงโชคสำหรับ ฮานอยแล้วก็เลขลาววันนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ชอบแนวทางที่คนเหนือดวง Channel ให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กดติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ ขอบคุณครับ